สวัสดีครับพี่ๆพบกับอาร์ตเช่นเคยครับที่เราพบกับอาร์ตต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้จะพาพี่ๆมาชมสุดหล่อของอาร์ตอีกคันหนึ่งนะคันนี้เป็นในส่วนของตัวรุ่นใหญ่สุดของในส่วนของตัวเอเวอเรสต์เลยนะพี่ๆแต่ก่อนเราจะรับชมคลิปนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อาร์ตก่อนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมรถยนต์ฟอร์ดแต่งหล่อๆแบบนี้นั่นเองนะครับ เพื่ออะไรล่ะเพื่อช่วยในเรื่องของการตัดสินใจนะครับมาเลือกซื้อรถยนต์ฟอร์ดรุ่นไหน gen ไหนแต่งแบบใดนะครับอาร์ตมีรูปแบบการตกแต่งมากกว่าร้อยรูปแบบอยู่แล้วให้พี่ๆได้เลือกสรรกันนะครับสำหรับพี่ๆนะโอเคงั้นมาชมกันต่อคันนี้คือแน่นอนครับดูจากด้านหน้านี่คือพี่ใหญ่สุดใน range ของตัว Everest เลยนะครับคือ Everest Platinum V6 นะครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวเทอร์โบแบบ supercharge เทอร์โบพันกันในลิ้นแล้วนะ เทอร์โบเดี่ยว supercharge 250 แรงม้า 600 นิวตันเมตรเป็นเครื่องยนต์ codename Lion นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ เกิดมาจากเกาะอังกฤษนะเป็นเกาะผู้ดีเลยแล้วก็การทำงานของเครื่องยนต์เขาก็เป็นแบบผู้ดีเช่นเดียวกันนะค่อนข้างนิ่งเงียบแล้วก็ balance เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่าเครื่องยนต์ลูกสูบที่เป็นตัว V เนี่ยครับมันมีด้านข้างละ3นะครับมันจะสลับกันขึ้นลงและทำให้เกิดอาการแรงเหวี่ยงของเพลาข้อเหวี่ยงหรือลูกเบี้ยวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยลงนะครับทำให้การทำงานของตัวเครื่องยนต์ค่อนข้าง smooth นะครับเครื่องยนต์อาการสั่นก็จะน้อยลงและด้วยในเรื่องของตัวพัดลมฟรีปั๊มนะครับไม่มีแล้วตัดออกใช้พัดลมเป็นแบบพัดลมไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อระบายความร้อนของตัวเครื่องยนต์และหล่อเย็นต่างๆก็ทำให้เครื่องยนต์ทำงานยิ่งนิ่งมากยิ่งขึ้นนั่นคือทำให้ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ทำไมได้รับความนิยมถ้าไม่ติดในเรื่องของว่า6สูบลูกค้าบางท่านกลัวในเรื่องของการใช้พลังงานที่เยอะนั่นเองนะครับตัวนี้อยู่ที่ 11.2 กิโลเมตรต่อลิตร 11.3 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะครับก็ถือว่าใน range ในเรื่องของตัวค่าเฉลี่ยก็พอใช้ได้นะครับประมาณ 11-12 กิโลลิตรนะฮะ ระบบการขับเคลื่อนต่างๆมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดูทีละจุดเลยนะแล้วก็มาดูในเรื่องของการตกแต่งคันนี้คือสีขาวมุกนั่นเองนะครับด้วยค่าตัว2.2 ล้านนะครับบวกสีขาวอีก 12,000 นั่นเองนะฮะทำทรงแพนด้าซิ่งก็คือขาวครึ่งดำครึ่งนะครับเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าอันนี้หายไปนานแล้วนะ Victor Mad Max เวอร์ชัน1นะครับสำหรับพี่ๆที่อยากจะได้หน้าตัวรถเนี่ยให้เหมือนกับเชอร์กีนะครับก็ต้องใช้เวอร์ชัน1นะเพราะ ของเขาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับด้านหน้าไฟตรงนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะเป็นไฟตัว LED เป็นสี่เหลี่ยมนะครับมีด้านละ2นะครับซ้าย2ขวา2ติดพร้อมกับไฟ C cam นะครับแต่จะสว่างกว่า C cam หน่อย <laughs> นะทำ C cam หมองเลยเพราะว่า C cam เนี่ยจะเป็นไฟที่สามารถปรับแสงเองได้นะครับจะสว่างจะ drop ลงเนี่ยขึ้นอยู่กับแสงสว่างที่เขาเจอนะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับบางครั้งที่เราเห็นมันก็สว่างมากบางครั้งสว่างน้อยเพราะว่ามีตัววัดค่าแสงนั่นเองครับจะสว่างมากสว่างน้อยขึ้นอยู่กับตัววัดค่าของแสงเขานั่นเองไฟแห่งความชาญฉลาดนะครับไฟนี้คือไฟ Matrix LED ไฟตัวนี้เนี่ยมีการ calibrate หาแสงเองได้ปิดเองได้เปิดเองได้นะครับยังกับผีหลอกนะฮะ ไฟต่ำนะครับไปตามพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายหันซ้ายเลี้ยวขวาหันขวานะครับพร้อมด้วยเปิดมุมมองอีก 45 องศากับไฟมินิ LED ด้านข้างตัวนี้นะครับทำให้พี่เปิดมุมมองทัศนียภาพด้านข้างนะครับเวลาเลี้ยวเข้าซอยเลี้ยวเข้าบ้านอะไรต่างๆนะครับเปิดมุมมองข้างๆอีกเพราะปกติไฟหน้ามันส่องไปด้านหน้าแต่เวลาพี่จะเลี้ยวเข้าขวา ด้านขวามันค่อนข้างที่จะมืดก็ทำให้เราอาจจะ กะระยะพลาดได้นะครับ แต่ตอนนี้มีแสงสว่างเพิ่มขึ้นมานะครับ ยามค่ำคืนอีก 45 องศาทำให้ช่วยเหลือในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นนั่นคือระบบของ Ford ในระบบช่วยเหลือการขับขี่นั่นเองนะครับ ไฟสูงไม่ได้เปิดเฉพาะยามที่ไม่มีแสงนะครับ ไฟสูงเนี่ยเปิดแบบ ข้างๆมืดนะครับ วิ่งไปเขาก็เปิดไฟสูงตรงนี้แต่ว่ากดต่ำฉายออกด้านข้างได้ด้วยนะครับ แล้วก็สวิตช์มาด้านกลางได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยทำงานค่อนข้างฉลาด ถ้าอยากรู้ว่าฉลาดยังไงเดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ด้านบนให้พี่ๆได้ชมกันว่าคลิปตัวที่อาร์ตไปทำมาเนี่ยมันทำงานแบบไหนเท่าไหร่ตัวไฟหน้าที่เป็น Matrix LED ตัวนี้นะครับ สำหรับตัวระบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศานะครับหรือเซ็นเซอร์ด้านหน้าที่มีนะครับ ตัวนี้ก็เหลือเซ็นเซอร์แค่ 4 จุดแล้วนะครับ เพราะตัดระบบถอยจอดออก เราลืมกันไปเลยดีกว่า ไม่ต้องไปพูดถึงเขานะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุด พร้อมด้วยระบบป้องกันการชนด้านหน้านะครับ มี Adaptive Cruise Control นะครับ มีเลเซอร์ไม่ใช่เลเซอร์ มีเรดาร์นะ มีเรดาร์ด้านหน้า ขับตามคันหน้า เบรกตามคันหน้า Adaptive Cruise Control พร้อมด้วยระบบ Stop and Go รักษาระยะห่างรถคันด้านหน้าด้วยระบบ Lane Keeping Lane Centering ที่ ADAS ระบบด้านบนนะครับ มีให้หมดเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะ เป็นฟีเจอร์และฟังก์ชันที่ค่อนข้างที่จะน่าใช้สำหรับรถยนต์ครอบครัว 7 ที่นั่งแบบนี้นะครับสำหรับ ท่านที่เดินทางไปไหนมาไหน แล้วก็มีครอบครัวใหญ่นะ แนะนำให้ใช้รถแบบนี้ครับค่อนข้างนุ่มและก็สบายนะครับ ด้านล่างนะครับ เปลี่ยนชุดสเกิร์ตไม่ได้เปลี่ยนสิเขาเรียกว่าใส่ดีกว่านะครับ ใส่ชุดสเกิร์ตเป็นของ Victor เวอร์ชันที่ 2 นะครับ หลาย ๆ ท่านก็เลือกได้อย่างหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Victor Rider Rendon นะครับ ชอบแบบไหนเลือกแบบที่เป็นของตัวเองนะครับมีแคตตาล็อกในเรื่องของการตกแต่ง จะเอาแบบผสมกันก็ได้นะ หรือจะแบบยี่ห้อนี้ก็ได้ก็ขึ้นอยู่ความชื่นชอบของแต่ละท่าน แต่งรถให้ไม่เหมือนใครต้องแต่งที่เราครับพี่นะอ่ะมาดูด้านข้าง สุลต่าน สุลต่านก็ต้องสุดครับดูคันนี้เลยนะ ฝ่ามือสอดอย่างนี้นะครับพี่ๆบอกเลยว่าตันตึบแบบนี้นะ แน่นอนครับชุดโหลดจาก Profender และเป็นชุดโหลดตัวท็อปสุดตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวรุ่น OEM 2.5 ซับแท่งแยกปรับได้อีก8ระดับ พร้อมด้วยในส่วนของตัวแกนโช้คอัพอยู่ที่ 2.5มิลลิเมตรเป็นรุ่นรองท็อปนะ เพราะมันมีตัว T-way bar มาแล้ว ตอนนี้ก็เพิ่มในส่วนของตัวการโหลด feeling การเก็บรอยต่อของถนนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วต่ำความเร็วสูงทำได้คล้ายๆกับ T-way bar แต่แค่ปรับไม่ได้เท่านั้นเอง ปรับได้แค่ในเรื่องของตัว อัตราการ นุ่มของเขานั่นเองนะคือมีซับแทงแยกให้แล้วก็ล้อแม็กเปลี่ยนเป็นล้อแม็กก้าน Y นะครับก้านแบบนี้นะครับใส่มาเพื่อแน่นอนครับต้องโชว์ในส่วนของตัวชุดเบรกตัวนี้เป็นเบรก Panamera นะครับตัว 20Z นะฮะ คาลิเปอร์ด้านหน้า 6 pot นะครับคาลิเปอร์ด้านหน้า 6 pot เนี่ยก็ ในส่วนของตัวลูกสูบเนี่ยทำงานกันแบบช่วยกันทำนะครับ ซ้ายมี 3 ขวามี 3 ช่วยกันหยุดรถให้เราแบบกระชั้นชิดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ด้านหลังมีอีก4 pot พร้อมด้วยเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกตัวนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าหากว่าพี่ๆใส่แล้วนะครับบางท่านบอกใส่ทำไมใส่เพื่อหล่ออะไรไม่จริง ๆ แล้วมันก็หล่อแหละนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่ามองในเรื่องของประโยชน์มันค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของระยะการเบรกอะไรต่างๆนะครับสำหรับท่านที่เข้าใจในเรื่องของเบรกพวกนี้ก็จะทราบว่ามันไม่ได้มีแค่สวย มันมีความดีมากกว่านั้นนั่นเองนะครับจานเบรกก็เพิ่มขนาดที่ใหญ่ขึ้นเป็น 405มิลลิเมตรด้านหน้า 400มิลลิเมตรด้านหลังนั่นเองครับยางก็เลือกได้ อยากจะนุ่มหนึบสบายๆก็ใช้เป็นยาง Toyota Open Country แบบนี้ก็เป็นในส่วนของยาง 18 All Terrain หรือจะเป็น Rugged Terrain ก็ได้ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละท่านนะอย่างคันนี้นะครับเป็นของพี่ประเสริฐ FC จากโคราชก็เลือกเป็นส่วนตัว All Terrain นะครับขี่ได้ทุกสภาพถนนนั่นเองนะครับส่วนด้านข้างนะด้านข้างตัวนี้เนี่ย V6 นะครับตัวครีบด้านข้างตัวนี้ระบายความร้อนก็ไม่ได้ออกแต่อย่างใดยังคงเป็นตัว V6 Turbo ของเขาเหมือนเดิมนะครับคำว่า Platinum ก็ยังคงอยู่ไม่โดนยึดไปนะ เพราะว่ารุ่นนี้คือรุ่น High Performance รุ่นที่ท็อปสุดแล้วนะครับ ไม่ได้ยึดอะไรออกเลย ยึดแค่ตัวเซ็นเซอร์อย่างเดียวนะครับ ตัวหนังสืออะไรยังให้เหมือนเดิมนะครับ ด้านข้างกระจกก็มีตัว Blind Spot นะฮะให้เหมือนเดิมนะครับ กล้อง 360 องศาพร้อมตัว Welcome Light นะครับในเรื่องของ เวลาเราปลดล็อกรถหรือสตาร์ทรถยนต์หรือเปิดประตูก็จะมีไฟแสงส่องสว่างให้เรานั่นเองนะครับ ตัวรถของเขาเนี่ยนะปกติด้านบนจะเป็นสีขาวนะครับ แต่นี่คือทำเป็นทรงแพนด้าซิ่งก็ wrap สีดำพร้อมราวหลังคาให้มันเป็นคุมโทนครึ่งๆนะครับ ด้านข้างก็ขาวๆเนียนๆแบบนี้เลยก็แนะนำความสะอาดง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ wrap ใสเคลือบแก้วก็ขึ้นอยู่กับ feeling ของพี่ๆได้เลย ส่วนด้านท้ายนะครับ นี่เลยครับความหล่อของเขานะครับปกติเราเห็นแต่ของ HKS ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Akrapovic นะครับ ก็เป็นปลายท่อที่เพิ่มในเรื่องของ สมรรถนะเพิ่มมากขึ้น เสียงไม่ได้โวยวายมากนะสำหรับ Akrapovic HKS หรือ JTC เนี่ยก็อยู่ใน range ไม่เกิน30 93.5 อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอยู่ที่ประมาณ 80 ไปปลายๆนะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้ เพราะว่ามันดังไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า ตัว Ford มีตัว DPF นะครับมีตัวท่อพักกลาง แล้วก็ยังมีตัว Catalytic 3 ตัวนี้ครับ ทำยังไงเสียงก็ไม่ดังนะครับพี่เนาะด้านท้าย คันนี้เพิ่มความหล่อด้วยไฟคาดท้าย Cayenne นะฮะเป็นไฟคาดท้ายยาวเป็นเส้นเล็กๆ เป็น LED นะครับ ติดสว่างเมื่อไฟ ตัว Signature ติดพร้อมๆกันนะครับ เพื่อเพิ่มการมองเห็นของตัวรถด้านหน้าให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวหนังสือคำว่า Everest นะครับ เวลาเบรกไฟสีแดงขึ้น เวลาถอยไฟสีขาวขึ้น แต่เวลาใช้งานปกติจะไม่มีแสงใดๆขึ้นมาเลยนะครับ แพทินัมนะครับ ตัวนี้เราครอบไปแล้วเนาะก็เลยไม่เห็นคำว่าแพทินัมก็เลยแค่คำว่า Everest ตัวนี้ให้ดูนะครับ เพราะปกติตรงนี้เขาจะมีคำว่าแพทินัมให้ ด้านท้ายก็เพิ่มสเกิร์ตนะครับ เป็นของตัววิกเตอร์พร้อมด้วยปลายท่อแบบ Infinity นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองดูด้านในหน่อยว่าวันนี้กล้องเราปรับค่ามาแล้วจะได้หรือเปล่านะครับ ส่วนด้านในของเขาเนี่ยนะครับ นี่เลยแผงประตู นะฮะบุหนังเป็นแบบนุ่มนะครับเดินด้ายด้วยสีขาวนะครับแล้วก็มีไฟ Ambient Light พร้อมด้วยMemory Seat หรือระบบจดจำเบาะมีทั้งหมด 3 ความจำนะครับสามารถ เลือกได้ตามความต้องการของแต่ละท่านเนาะด้านในก็พวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะครับระบบตัวหน้าจอหลังพวงมาลัยก็ 12.4 นิ้วนะครับหน้าจอกลางเช่นเดียวกันระบบ Android Auto Apple CarPlay แอร์แยกอิสระซ้ายขวาระบบเกียร์ e-shifter 10 speed นะครับพร้อมในส่วนของตัวระบบการขับขี่แบบ Full Time 4 Wheel Drive นะครับก็ยังไม่ได้อยู่ดีเนาะเราก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการ อยากให้ภาพชัดแต่ไปที่มืดมันอยู่ไม่ได้ <laughs> นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายังสู้ต่อไปเราจะทำไงให้มันดีที่สุดนะฮะ สำหรับพี่ท่านใดที่อยากจะได้รถยนต์ฟอร์ดแต่งหล่อๆแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Ranger นะครับหรือจะเป็นอย่าง Everest นะครับสามารถทักมาพูดคุยกันได้ที่อาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายลำ1ถึง4ปีซ้อนที่เบอร์ 098 451 6661 ครับทักมาพูดคุยกันได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นออกรถพร้อมแต่งหรืออยากได้แคมเปญใดๆพูดคุยกันได้ครับนะ เพราะอาร์ตคือที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนั่นเองนะครับ พูดคุยกันได้ทุกแคมเปญทุกฟังก์ชันไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในประเทศไทยก็สามารถออกรถกับอาร์ตได้นะครับลองมาพูดคุยกันนะครับพูดคุยกันได้นะฮะ ฝากรถคันนี้ไว้ในอ้อมใจพี่ๆด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดในการรับชมรถยนต์ฟอร์ดแต่งตลอดแบบนี้นั่นเองนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ทุกท่านสวัสดีครับ
Going, going, going in. Bass so loud it's in my skin, drink and then repeat. Do what you want when you're here with me.